อ่ะเปิดคลิปยัง เปิดแล้วเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาแนะนำโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแนะนำน้องพิกเซลอ่ะพี่ดินอุ้มคือหลายคนอาจจะเห็นแล้วแหละว่าบ้านเรามีสมาชิกใหม่ ก็คือพิกเซลนั่นเอง แล้วที่มาที่ไปอะไรยังไง แบบอยู่ๆมาจากไหน น้องก็คือเป็นสาวเกาหลีนะคะ ตัวน้อยเด็กดี ก่อนหน้านี้ feel ที่เราเคยเลี้ยงหมามา เราก็จะเจอแต่หมาที่แบบ alert alert เนอะลูกเนาะ
แต่สโนว์ก็ไม่ค่อยอะไรนะ
มีความแบบไม่ได้นิ่งแบบนี้อะแต่พิกเซลคือนางแบบหมาเกาหลีมั้ง <laughs> คือไม่เข้าใจว่าทำไมแบบมารยาทแบบนิ่งมาก ไม่ค่อยจะเห่า ไม่ค่อยจะแบบวุ่นวายอะไรอะวันนี้ก็เลยจะมาเล่าที่มาที่ไป แล้วก็อยากจะแชร์ให้ความรู้คนอื่นด้วย เพราะว่าหลายคนก็ถามว่าเฮ้ยแบบสั่งหมามาจากเกาหลีเลยเหรอ แบบสั่งยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้ฟังว่าตัวเนี้ยเราได้มายังไง <laughs> เริ่มจากยังไงนะคะ
ก็คือ ชิลินไม่ได้อยู่เพราะว่าอะไรนะไปหัวหิน
จริงด้วยโอ้ยลูกเก่งอะลูกความจำดี เออใช่วันนั้นไปหัวหินแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
แล้วกำลังจะแบบร้องเพลง I'm gonna ride my horse ใช่ไหมแล้วเรา
เออกำลังจะ My Little Pony ขี่ม้า daddy กำลังชิลอยู่ริมเล
ใช่ กับมาม่า
แล้วมันก็มีหมาตัวเล็กๆ เป็นน้องชิวาวา
เป็นชิวาว่า มันมีเพราะว่าที่นั่นเขาแบบ save หมาไปได้ใช่แล้วเขาก็เอาหมาของเขามาเล่นที่
อ่ะ
beach แล้วหมาของเขาแบบตัวเล็กๆชิวาว่าน่ารักมากแล้วมันก็แบบเดินมาหาเรา
อ่ะ
daddy ก็น่ารักลี่ก็บอก daddy ดูสิน่ารักมาก daddy ก็เลยบอกว่า
หนูขอหรือเปล่าหนูขอหรือเปล่า
หนูไม่ได้ขอมี
หนูทำแบบทับตาปริบๆทำท่าอ้อนๆเดี๋ยวดีอย่างงี้เปล่า
ไม่ใช่ ลี่แค่บอกว่าหมามันน่ารักมาก
แต่ตาหนูอะส่งสายตาบอกพ่อไง
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ แล้ว daddy อ่ะเขาอ่ะก็บอกว่าโอเคชิลลี่เพราะตอนนั้นชิต้าก็
เออ
I'm gonna take my horse ทุกคนไปขี่ม้าชิลลี่เบรกใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้ว daddy ก็บอกโอเคงั้นตอนเรากลับเชียงใหม่เดี๋ยว daddy จะหาร้านอ่ะให้ชิลลี่หาร้านที่เขาขายชิวาว่าตัวเล็กๆอ่ะแล้วเราจะซื้อตัวหนึ่งอลี่ก็บอกโอเคมีอีกที่หนึ่งที่เราได้อรุณอ่ะ
อืม
I want to adopt one. I want one. I didn't even get one cat yet.
เอาตัวนี้กลับบ้าน
เอาจีนได้
Should I have one?
Daddy ตื่นตอนเช้ามาแล้วบอกว่าจำไม่ได้ลี่ก็เลยบอกโอเคครั้งนี้ daddy พูดอย่างนั้นไม่ได้เพราะอะไรไหมลี่
อัดคลิปพ่อไว้จ้า
ไม่ตอนนั้นลี่ไม่ได้มีโทรศัพท์ลี่ก็เลยยึดโทรศัพท์มามีมาแล้วลี่ก็ถ่ายวิดีโอ daddy พูดว่า daddy สรุปลี่เอาหมาได้ใช่ไหม daddy บอกโอเคได้ได้ได้แล้วลี่บอก daddy ซื้อใช่ไหม daddy บอกใช่ใช่ใช่
นี่ไม่ได้ขอเลยนะบอกว่าไม่ได้ขอเลยนะเราแค่ชมว่าหมาตัวนี้น่ารักจังเลยแล้วหลังจากนั้นทำการบ้านยังไงคะพ่อบอกให้หนูไป search หาร้านใช่ไหมคะ
search ลี่ก็ search ใน Google Instagram Facebook ต่างๆใช่ไหมแต่ว่ามันมีร้านหนึ่งที่น่ารักมากแต่เขาไม่ยอมตอบเลย
เราก็ไปตั้งหน้าตั้งตา search ค่ะฉันว่าน่าจะมีหลักแบบ
แสนแสนแสน
<laughs> ว้าย สัก30อะ30บวกบวกร้าน ก็ทัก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 ไปหลายร้านมากก็ไม่เจอน้องที่ถูกใจ ก็ยังหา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 สุดท้ายไม่รู้ดวงจับพลัดจับผลูยังไงจ้ะแม่ก็ไปเกาหลีค่ะ โอ้ยเขามีพันธุ์นี้ด้วยอ่ะขาวๆน่ารักน่ารัก so cute เอาละโอ้มีหมาน้อยด้วยโอ้ยน่ารักจังเลยค่ะน่ารักอันนี้พันธุ์อะไรนะคะ
พานอยอะพานอยอะ เออ
How to call it?
Hard cotton? Yeah, cotton. Cotton.
Cotton cotton
Yeah, cotton.
cotton เฮ้ย cotton so cute เฮ้ยหมาเกาหลีน่ารักมากเลยอ่ะเฮ้ยอยากได้ถ้าลูกเห็นต้องกรี๊ดแน่ๆ แต่ว่าเด็กๆน่าจะชอบตัวจิ๋วๆน่ารักน่ารักเนาะ This is Maltipoo, right? เฮ้ย น้อง น้อง น้องจ๋า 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 ครั้งแรกที่เคยมาดูหมาในร้านเกาหลีคือแบบรู้สึกดีตรงที่อะไรรู้ปะคือร้านเขาไม่มีกลิ่นเลยอะ ร้าน clean มากแล้วน้องทุกตัวก็ดู clean มาก มีน้องปอมด้วย ชิต้าต้องกรี๊ดแน่ๆ โอ้ยเธอ โอ้ยเธอ so cute เฮ้ยเล็กมากเลยเนาะใจละลายแล้วจ้าบอกเลย เจอแบบนี้เข้าไปคือแบบร้านเขาอะทุกตัวที่แบบที่เราบอกว่ามันดู clean ดูสะอาดดูแบบทำไมดูดีแบบนี้เขาบอกว่าเขาแบบ breed เองอะที่นี่อย่างที่เขาบอกว่าเขาอะไม่ใช่เป็นหมาฟาร์มไม่ใช่แบบอย่างนั้นนะคือเป็นหมาบ้านที่แม่เขาเลี้ยงเองแล้วเขาก็เลี้ยงเองคือด้วยความที่ชอบเลี้ยงสัตว์ไงก็เลยแบบทำร้านโอ้ยร้านนี้น่ารักมากเลยอะคือชวนกันมาเดินเล่นแต่ปรากฏว่าอยู่ร้านนี้นานมากค่ะ Maltipoo น้อย โอ้ย จะไปแล้วนะ bye bye 안녕하세요 안녕 안녕
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่างร้านที่เราไปเจอเนี่ยก็ชื่อร้านชองดำเพชรนะที่เกาหลี นั่นแหละก็คือไปโดนที่ร้านเกาหลีตกค่ะ อย่างพันธุ์เนี้ยเขาก็จะบอกเราว่าน้องอะตอนนั้นอะพิกเซลน้ำหนักแค่ประมาณ 0.5 เอง น้ำหนักแบบ 0.5 ขีดนะเธอแบบตัวเล็กมาก ก็มีความแบบแอบติดใจ
เพราะ ว่าพี่นักก็ลองแบบไปถามร้านอื่นใช่ไหมแล้วบางร้านเขาก็บอกชีว่ามันแบบกลัวง่ายแล้วก็แบบบางร้านเขาก็บอกว่าถ้าเกิดมีเด็กอะ
แอบ
recommend Maltipoo
เด็กๆเลี้ยงได้เหมาะกับเด็กอย่างนี้ สุดท้ายก็เลยจบที่ว่า เออ มาจำจ้ะ มาจำไปก่อน มันมีขั้นตอนเยอะเหมือนกันนะ
เพราะว่าตอนที่เราเจอเขายังเล็กอยู่
คือการที่จะซื้อหมาจากเกาหลีแล้วส่งกลับมาไทยเนี่ย ก็จะว่ายากก็ไม่ยากขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ต้องใช้การรอคอย ตอนแรกอะราคาน้องอยู่ที่ 4 ล้าน 4 ล้าน 4 ล้าน9แสนวอน เออ4 ล้าน 9เธอ พอตอนที่รอที่น้องจะ ship มาเนี่ย อย่างแรกเลยนะ เป็นความรู้เลย จะเอาน้องตัวเล็กๆ มาจากเกาหลีมาไทยเนี่ย เขาบอกว่ากฎก็คือน้ำหนักน้องอ่ะต้องได้
นั่งแล้ว
1 กิโลกรัม
ให้กิโล
ทางร้านก็เลยบอกว่าตอนนี้น้องยังน้ำหนัก 0.5 อยู่เลย
10ก่อน
ก็ยังแบบยังส่งไม่ได้นะ ต้องรอรอแบบรอเขาโตอีกนิดนึง เพราะตอนที่เราเจอพิกเซลตอนนั้นอ่ะเขาอายุประมาณ 70 วันจำได้ประมาณแบบ 2 เดือนนิดๆ แล้วเราก็รอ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 หนูรอเขามานานแค่ไหนคะ
เดือน
เดือนกว่าได้เลยเนาะแล้วที่ร้านนั้นน่ารักมากเลยช่วงที่เรารออ่ะเขาก็ให้เราแบบอยากจะนัดวิดีโอคอลกับน้อง อยากจะนัดดูน้องวันไหน อยากจะเล่น อยากจะคุย อยากจะแบบนัดเจอน้องวันไหนก็ได้ เขาก็แบบวิดีโอคอลให้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามเราเลยตั้งแต่เรามาจำไปว่าอยากตั้งชื่อน้องว่าอะไร เขาจะได้ฝึกให้น้องชินกับชื่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วใครตั้งชื่อคะ
ตอนแรกเค้กโซคักโคแครกเกอร์ก่อนแล้วก็พูดต่อๆแล้วก็ได้เพราะพิกเซลมันเป็นพริกเล็กๆอะมัน
ก็ได้พิกเซล พิกเซลก็คืออะไรชิ้นส่วนเล็กๆ อะไรที่มันเล็กๆ จิ๋วๆ ใช่ไหมที่ร้านเขาก็เรียกพิกเซลตลอด แล้วเขาก็ส่งรูปส่งวิดีโอส่งอะไรมาให้ คือเท่ากับว่า1เดือนที่เรารอน้องอ่ะ เราก็ยังรู้สึกว่าก็ได้ใกล้ชิดกับน้อง ไม่ได้รอแบบรออะไรแบบนั้นเนาะ พอใกล้ๆจะมาแล้วเขาก็บอกว่าโอเค เขาอาจจะยังไม่ได้ตัดขนให้น้องนะ เพราะว่าถ้าจะส่งมาเขาก็อยากทำให้น้องดูตัวใหญ่ที่สุด คืออย่างตอนขั้นตอนที่แบบนำเข้าไทยใช่ไหมมันก็จะมีเรื่องเอกสารที่ต้องเคลียร์
เคลียร์ด่านเคลียร์ศุลกากรเคลียร์ภาษี
จริงๆจะจ้างโบรกเกอร์ทำก็ได้ แต่ว่าเราอะเลือกที่จะทำเอง เพราะว่าเรามีนักเกิลใช่ไหมคะนักเกิลก็เป็นตัวแทนของแม่ในการแบบไปรับน้องให้ไปเคลียร์เรื่องเอกสารนักเกิลบอกว่าแบบไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้ คือนางไปรอน้องตั้งแต่วันนั้นเหมือนจะประมาณ5 ทุ่มอะแล้วสุดท้ายได้น้องกลับบ้านน่าจะตอนประมาณ
ตี 5
ตี 5ใช่ปะชิลิน
ใช่
คือไปรับน้องก็ไม่ง่ายเพราะก็บอกว่าคือต้องเดินไปแบบ
เคลียร์ภาษีตรงนี้เดินไปเคลียร์ปศุสัตว์ตรงนี้เดินไปแบบรอเอกสารแล้วก็แบบรอ flight ลงรออะไรมาอีกเนี้ย
ก็คือถ้าเราจ้างเขาอะใช้เงินแก้ปัญหาก็ได้ <laughs> เป็นการลองทำเอง ก็คือต้องขอบคุณนะเกิลมากๆที่เป็นธุระให้กับหลานนะเกิลก็ไปรับมาให้ แล้วก็พาน้องนอนกับนะเกิลคืนนึง แล้ววันรุ่งขึ้นก็ส่งขึ้นเครื่องมาที่เชียงใหม่ใช่ไหมจ๊ะ วันแรกพิกเซลเป็นไงคะ
กลัวกลัวหน่อย
ยังไม่ชินแล้วก็ดูเป็นเด็กขี้อ้อนมาก อยู่กับนะเกิลนะเกิลคือหลงเลยแบบอยู่แล้วก็นิ่งแล้วก็เป็นเด็กดีสุดๆไปเลยอะไรเงี้ย
แล้วลี่จำได้ไหมตอนที่อยู่ในรถใช่ไหมลี่เอาออกมาเพราะมันดูเหมือนแบบซึมๆใช่ไหมมิว
อ่าฮะ
ลี่ก็เลยเอาออกมาวางไว้บนตักใช่ไหมแล้วลี่ก็แบบเหมือนว่าเขาปวดอึใช่ไหมลี่ก็เลยวางเขากลับเข้าในกรงแล้วเขาก็เดินออกมาแล้วก็มานอนบนตักอีกครั้งหนึ่งเขานอนบนตักทั้ง
ทั้งวันเลยใช่ไหมรู้สึกว่า nature ของพันธุ์ Maltipoo ถ้าใครอยากเลี้ยงนะแม่ว่าเรียบร้อยแล้วก็ขี้อ้อน ไม่ร้องยังไม่โหวกเวกโวยวายไม่อะไรเลยเป็นเด็กดีมากๆ และที่ร้านเขาก็น่ารักมากเลย ชองดำเพชรเนี่ยคือเขาอะมาไทย เขาก็เอาของเล่นเอาขนมเอาอะไรมาฝากพิกเซลเยอะแยะเลย แล้วก็ยังแบบ after service ถามมาตลอดว่าน้องเป็นยังไงน้ำหนักเท่าไหร่ หรือมีปัญหาอะไรเธอก็ยังปรึกษาเขาเพราะว่าตอนแรกอะอาหารที่น้องกินมา มันเป็นยี่ห้อที่ high quality แบบ high grade มาก
เพราะแบบไม่ขายที่ไทยเลย
โอ้ที่ไทยแบบหาซื้อยากมากแล้วราคาก็สูงด้วย
ใช่
ตอนหลังเราก็เลยเปลี่ยนเนาะลูกเนาะเราก็เปลี่ยนไปตามแบบสภาพแวดล้อมที่บ้านเราอะไรหาซื้อง่ายแม่ก็แบบเออเปลี่ยนเป็นยี่ห้อนี้แทนได้ไหมที่แบบ
เราลองให้กินข้าวบิงซู
ลองให้เขากินของบิงซูไหมกินได้ไหมอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ง่ายกินง่ายนะพิกเซลอะชิลลี่ดูแลอะไรเขาบ้างคะสิ่งที่หนูแบบว่าสัญญากับ daddy mommy ว่าโอเคหนูอยากได้แล้วหนูจะเลี้ยงเองดูแลเองหนูทำอะไรบ้าง
บนข้าว ชิลี่ยังไม่ตามเข้ามา
กินข้าววันละกี่มื้อคะ
ตอนเย็นอ่ะ
สองมื้อ
น้องน้องต้องทำอะไรให้พิกเซลบ้างคะตอนเนี้ยที่ต้องดูแลเขาอะ
อาบน้ำหวีผม
ถ้าผมเป็นสังกะตังก็คือไม่ได้เลยนะคะ
ครั้งที่แล้วเคยมีครั้งหนึ่งที่กลัวน้องเจ็บใช่ไหมลี่ก็เลยไม่ค่อยหวีแรงแล้วก็ไม่ได้เข้าอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วเขาเป็นสังกะตังจนต้องตัดผมออกเลย
อันเนี้ยคือตัดแล้วนะ ก่อนหน้านี้คือขนเขาจะแบบ fluffy ยาวกว่านี้ ยังไงก็แบบถ้าใครอยากจะได้หมาจากเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย หรือจะสั่งน้องเข้ามาจากต่างประเทศอ่ะอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็ทำได้ง่ายสะดวกสบาย เหมือนถ้าเป็นสมัยก่อนก็คงไม่ได้สะดวกสบายแบบนี้เนาะ
ที่พิกโซตอนนี้พิกโซกับบิงซูตอนแรกๆนะเขาแบบตอนมาเจอกันเขา
เพิ่งเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ใช่เพราะตอนแรกๆตอนที่เขาเพิ่งเจอกันนะเขาจะแบบเขาก็ยังแบบพิกโซก็แบบเขาเป็นคนเรียบร้อยแล้วบิงซูจะเป็นคนที่แบบ
<laughs> เป็นคนเรียบร้อย
จำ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 เดินวิ่งแบบเป็นปอมเนาะชอบแบบวิ่งแบบ alert ตลอดเวลา แล้วพอไปเจอกับบิงซูเขาก็แบบ ใครอะใช่ไหมเขาก็แบบวิ่งแบบไปอยู่ข้างๆ แล้วบิงซูก็วิ่งตามเขาตามเราทำไมอ่ะอันนี้ใครเหรอ แล้วบิงซูอ่ะเขาสอนพิกโซตอนพิกโซเห่าเป็นแล้ว
เอาเหรอ
ใช่ตอนไหนนะมี
ไปเรียนรู้มาจากบิงซูใช่ไหมการเห่าอ่ะแต่โอ้ยจริงๆก่อนหน้านี้คือเห่าไม่เป็นจริง
ใช่ไหม ครั้งที่แล้วอ่ะ
ชิเล่
เหมือนไม่เห่าเอ้าทำไม
ชิเล่มาตัวเองอื่นในที่นอนของเขาอะ
เพื่อนพิกเซลเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วเหรอคะชิลิน คือพิกเซลเป็นหมาเรียบร้อย แล้วตอนนี้เขาก็เล่นกับบิงซูนะ คือลูกอ่ะเคยเอาสองตัวมานอนด้วยกัน
เห่าตลอดเลย
นอนไม่ได้เลยค่ะ และพิกเซลวันนั้นมันมานอนห้องแม่ ขอเล่าด้วยความน่ารักของนาง มันมานอนห้องแม่ใช่ไหม แล้วแม่ก็จะมีหมอนแบบนี้ แล้วลูกอ่ะก็ทำหมอนตกไปที่พื้นอย่างเงี้ยแหละ แล้วพิกเซลเธอ นางนอนตรงนี้ นอนอย่างนั้นทั้งคืน ตื่นเช้ามาก็จะแบบพิกเซลก็นอนอยู่ตรงเนี้ยที่หมอน น่ารักไหมล่ะ
ที่นี่เลี้ยงแบบเปิดหรือแบบปิดหรือว่าสามารถพาไปที่ไหนอะไรได้ไหมครับ
เอ้ย เอ้ย
เออพิกเซลเคยออกไปเที่ยวแล้วยั
เคยไปแบบร้านคาเฟ่ใช่ไหมแล้วก็เคยไป
ง
camping เขาเด็กดีมากเขาเงียบ แต่พอไปเที่ยวกับบิงซูก็แบบ
ก็สนบ้าง
ซนบ้าง นี่เขาได้เข้ามาในห้องบิงซูแล้วเมื่อกี้เรียกเขาแต่ดูนะเธอปล่อยอ่ะบ๊ายบายเธอไปเลย จะไปไหน ใครอยู่ตรงนั้น มีใคร เนี่ยจะไปโชว์อย่างนี้เขาจะแบบโอ๊ยพิกก็ได้ออกมาแล้วบิงซูล่ะ เนี่ยพิกก็จะไม่ไปไหนนะจะอยู่รอบๆกรง จะเดินรอบๆกรง แล้วบิงซูก็จะเห่า เดี๋ยวถ้าเกิดชิลลี่มีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เดี๋ยวลี่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้นะคะงั้นเดี๋ยวลี่ไปกันนะคะพี่ชูพี่ชูบ๊ายบายบ๊ายบาย
ต้องเล่นใหญ่เบอร์นี้มามีมามีชิจัน
มามีมามี
ครอบครัวเรา happy ไปไหนก็ไปด้วยกัน
Happy happy
Welcome to the show oh oh แล้วคุณน่ะพร้อมหรือเปล่าไม่ได้โมโมโม Ready set go